กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft ด้วยกัน แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์มอ้อย และเราจะมาสอนวิธีการทำฟาร์มอ้อยนะว่าฟาร์มอ้อยเขาจะต้องทำกันยังไงนะครับทุกคน ซึ่งวิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ให้เราเตรียมของมาเลยนะ ซึ่งของที่จะเตรียมแน่นอนต้องมีอ้อย sugar cane นั่นเองนะทุกคน และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำ และก็เราต้องการเครื่อง ดัน ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยได้จำสูตรอะไรมากนะครับผม สมมุติว่าเรา ทำอ้อยประมาณนี้ โอเคนะครับผม ตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับ และให้เราเนี่ยเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเป็นบล็อกไม้แล้วกัน เนาะ โอเค ให้หลังจากนั้นเนี่ย เราทำการปลูกอ้อยไปก่อนเลยนะครับผม นี่เลย ก็ปลูกอ้อยไปเลยนะทุกคน ตามที่ต้องการเลยนะครับ จะปลูกเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ขอแค่เป็นแนว ขอให้เป็นแนวนี้นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรา วาง บล็อกที่เราต้องการจะ วางไอ้เจ้านี่นะทุกคน ไอ้เจ้าหน้าบึ้ง แต่หน้ามัน อยู่ไหน อะไรของมันวะเนี่ย นี่นะฮะ หน้ามันอยู่อย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็ทำการวางไปเลยนะ โอเค วางอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ จริงๆแล้วเนี่ยต้องทำอย่างนี้นะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคน เราต้องเอาในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ไว้วางทีหลังนะ เราต้องวางเป็นในส่วนของเครื่องดันตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่เลยวางไปเลยนะ ต้องวางให้ครบทุกช่องด้วยนะครับ และให้มันหันหน้ามาอย่างนี้เลยนะครับทุกคน นี่ต้องให้มันหันหน้าตรงนี้นะฮะ เวลาจะผลักอ้อยนะครับ แล้วอ้อยมันจะ drop ออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราวางไอ้เจ้าตัวนี้ออก เลยนะครับผม นี่นะ หลังจากเราวางเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเอาในส่วนของ redstone มานะครับผม นี่ redstone แล้วก็ให้เราต่อในส่วนของ redstone นะครับผม แต่ก็ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะสามารถทำได้หรือไม่ ถ้าสมมุติว่าเรา วาง โอเคครับผม ถึงแม้มันจะได้แค่อันเดียวก็จริงนะ มาดูใหม่ครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับผม ให้ทำแบบนี้เลยนะ ให้เราต่อบล็อกมา ต่อบล็อกมาเลยนะครับผม ต่อบล็อกไว้ข้างหลัง เจ้าตัวดันนะครับ หลังจากนั้นให้เราวาง redstone ไปนะครับผม วาง redstone ให้เต็มทั้งช่องไปเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็แค่รอให้มันเจริญเติบโต เดี๋ยวผมจะเร่ง speed มันโดยใช้ game rule random tick speed แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราขอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่เลยนะ เดี๋ยวเราต้อง random ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เจอละเจอละ นี่เลยนะครับ random tick speed แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้เราต้องการ speed ผมต้องการ speed สัก 1,000 แล้วกัน เพราะว่าปกติเนี่ย speed ของมันจะอยู่ที่ 3 นะครับผม แต่ผมจะเร่งการเจริญเติบโตเป็น 1,000 เลย เลย ดูกันนะครับผม นี่มันโตเร็วมากๆเลยนะครับทุกคน นี่เลยครับ แล้วมันจะตัดทั้งหมดเลยนะ นี่ ซึ่งหากเกิดว่าคุณต้องการจะทำให้มันใหญ่กว่านี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เราต้องวาง เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นการทำงานของมันข้างในเนี่ย ให้ดูได้อย่างนี้เลยนะทุกคน ให้เราวางบล็อกไว้อย่างนี้ กันไว้นะฮะ ไม่ให้มันตก ซึ่ง ขอหยุดการทำงานนี้ก่อนนะ ต้องหยุดการทำงานของมันก่อนทุกคน เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะตัดเรื่อยๆอย่างนี้เลย <laughs> จะไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ มันจะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย เอา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราวางให้ถูกมุมก่อน อย่างนี้นะครับ คืออ้อยมันเยอะมากเลยนะทุกคน อ้อยเยอะมาก คือมันสามารถทำแบบได้เป็นหลายๆช่องเลยนะทุกคน คือเราต้องทำอย่างนี้ ถ้าต้องการอยากจะทำเพิ่มให้ทำเหมือนกันเลยนะครับผม คือแค่ขยับมาแล้วก็ทำอีกช่องหนึ่งแค่นั้นนะฮะ แต่ผมจะทำเป็นแค่ช่องเดียวก่อนนะครับผม ว่าอันเดียวเนี่ย การทำงานของมันจะมีประสิทธิภาพไหม นะ เดี๋ยวเรา ขอวางเป็นบล็อกกระจกเนาะ เพื่อว่า ให้มัน ทำการเห็นข้างในของตัวมันนะครับผม โอเค วางไปเลยนะทุกคน วางให้มันเต็มๆไปเลย นี่ปิดไว้นะครับ จากนั้นให้เรา ทำการเอาเจ้า นี่ครับ copper ผมเรียกถูกสักทีนะ <laughs> นี่เลยนะ ให้เราเอา copper วางลงไปนะครับทุกคน แต่ถ้าให้ดีเนี่ย ผมแนะนำให้เอาอย่างนี้นะครับ ให้น้ำมันไหลออกมา ให้น้ำมันไหลลงมา หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเอาในส่วนของ copper นะครับผม แป๊บนึงนะ มันค่อนข้างจะเล่นทำยากหน่อย นี่ ลงมาข้างล่างเลย แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการในจุดศูนย์กลางของมันเนี่ย เอาจุดศูนย์กลางที่แบบมันจะ วาง นี่ ผมจะวางเป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้เนาะทุกคน หลังจากนั้นให้เราแบบ เอาไปเลยนะฮะ เดี๋ยว ผมต้องกดชิปวางนะ ซึ่งมันทำไม่ได้นะทุกคน แป๊บนึง เราต้องเอาน้ำออกก่อนนะทุกคน มันถึงจะทำได้ แต่น้ำร่วงหมดเลย แต่อ้อยคือแบบลงไปหมดเลย หายไปเลย นี่ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งใส่น้ำนะ ให้เราทำอย่างผมทำไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราทำการ ใส่เจ้า copper นะครับ นี่ ให้เราต่อไปนะครับ กด shift นะทุกคน แล้วก็ต่อ ไปเรื่อยๆ นี่ ต้องให้มันตรง เราต้องเล็งตรงนี้นะครับ ต้องเล็งแล้วก็กดไปตรงนี้ มันจะวางได้นะ เพราะว่าเรากดชิปนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ ตรงจุดศูนย์กลางของมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน แป๊บนึงนะ ลงมาก่อน หาจุดศูนย์กลางของมันก่อนนะทุกคน จุดศูนย์กลางของมัน คือตรงจุดนี้ เราได้จุดศูนย์กลางของมันแล้วนะครับ <coughs> บอกเลยนะครับว่ารวยเลยนะฮะ ธุรกิจขายอ้อยเลยก็ว่าได้นะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแต่อ้อยอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการปั๊มอ้อยไงทุกคน มันก็ต้องแบบ โดยเป็นธรรมด นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราทำการสร้างที่ขึ้นก่อนนะ ซึ่งเราต้องแบบมีที่ขึ้นสุดไฮโซนะทุกคน ขอปรับให้เป็นตอนเช้าก่อนนะ โอเคทำเซต เช้าเรียบร้อย <coughs> เอาบันไดมาก่อน <coughs> อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะ สำหรับทางขึ้นเนี่ย คุณจะทำเป็นแบบใช้บันไดลิงหรือว่าใช้เป็นบันไดเหมือนผมอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ทำได้เหมือนกันหมดทุกแบบนะทุกคน โอเค เอาวางไปนะทุกคน เท่านี้แหละครับ เอาวางทางขึ้นแค่นี้ก็พอนะฮะ เราต้องดูด้วยนะว่ากล่องมันสามารถเปิดได้ไหม ถ้ากล่องเปิดได้นี่คือโอเคนะครับ มันสามารถดูได้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ ใส่น้ำได้เลยนะ นี่ใส่น้ำไปเลย นี่มันจะไหลมาทางนี้นะครับ หลังจากนั้นเรา วางอ้อยไปเลยนะ โอเคนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยให้เรา วาง ไอ้บล็อกกันไม่ให้มันมาติดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวเราขอวางในส่วนของไอ้เจ้ากระจกนี้ก่อนนะ คือมันก็ขี้เกียจมาคำนวณใส่ command อะไรเยอะนะ วางอย่างนี้ไปเลยนะ เพราะว่าสำหรับใครที่แบบว่าเขาใช้ command ไม่เป็นอย่างนี้ก็ต้องทำเหมือนผมนั่นแหละนะ ไม่ต้องเหมือนแบบว่าใช้ command ไม่เป็นแล้วกัน ประมาณนี้ แต่ไม่ต้องถึงขนาดใช้ Random Disk Speed ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเท่าเดิมมันก็สามารถปั๊มได้เหมือนกันสำหรับ ที่เล่นแบบโหมด Survival อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะ แล้วก็วาง redstone ไปเลยนะ โอเค วางไปวางไป เดี๋ยวทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ผมรู้ละแป๊บนึงนะ นี่ครับ ได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ดูการกระบวนการการผลิตของมันนะ คือไม่ถึงกระโตหมดเนี่ย มันก็จะทำได้เหมือนกันนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเก็บของทั้งหมดก่อน นี่ เห็นไหมครับ มันขึ้นมา แล้วมันก็พุ่งเข้าไป แต่มันจะมีบางอันที่แบบว่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งผม คิดอยู่ว่าวิธีการแก้ของมันเนี่ย ก็คือการวาง copper ไว้ข้างล่างนะครับ แต่ผมคิดว่าทำเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครต้องการเวลาจะเก็บอ้อยที่แบบมันติดอยู่ตรงนั้นอะทุกคนเห็นไหมครับเห็นว่ามันติดตรงนั้นใช่ไหม วิธีการที่จะเก็บมันเนี่ย ให้ทำเหมือนผมเลยนะครับผม นี่สำหรับใครที่แบบว่างกนะ <laughs> ขุดก่อนนะครับผม จะมืดๆนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราวาง ประมาณหลังจากนั้น <laughs> มันจะเข้าตัวอย่างนี้รัวๆเลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราวางเป็น ท็อตนี้แล้วกัน เท่านี้นะครับ แบบดีต่อการขนส่ง <laughs> โอเคก็วาง ให้เราวางแล้วแต่เลยนะครับว่าต้องการจะวาง แต่ก็ผมจะทำอย่างนี้นะทุกคน คืออันที่มันไม่มี การเชื่อมต่อกับ redstone เนี่ยผมก็จะไม่วาง เป็นเจ้านี่นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูผมทำรางรถไฟ ก็ได้นะครับผม ผมจะทำแบบว่าเป็นรางรถไฟแบบว่ารางรถไฟสนุกสนานอย่างเงี้ย คิดว่า เรา ประมาณนี้ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่พอนะ แป๊บยืมตรงนี้แป๊บ เดี๋ยวเราต้องใช้ พื้นที่ทางนี้ แล้วก็ ผมว่าจบๆเลยนะ ใส่บล็อก redstone ไปเลย <laughs> ถ้าใครได้แบบว่างบประมาณน้อยก็ใส่เป็น ท็อตนะแต่ ผมทำนี้เลย จบมันก็ยังไงก็ไม่ได้เสียอะไรมากเท่าไหร่นะครับทุกคน มันก็ได้หมด ได้หมด นะครับ ก็ทำการ วันนี้มันจะมืดหน่อยแต่ monster ก็เกิด ไม่ได้นะทุกคน ถึงแม้ มันอาจจะมืดขนาดนี้ก็ตามนะแต่ monster เกิดไม่ได้นะ ต้องพูดให้เข้าใจก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรา เจาะไปเรื่อยๆก่อน นะครับ โอเคนะ หลังจากนั้น วางเจ้านี่ก็ได้นะทุกคน คือแล้วแต่เลยนะ สามารถทำวิธีของผมก็ได้นะ หรือว่าจะทำเป็นวิธีอื่นก็ได้นะฮะ ถามว่าวิธีอื่นเนี่ยจะทำยังไงค้นหาใน Google ทุกคนก็เจอแล้วนะทุกคน ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ ค้นหาใน Google ก็พอนะยังไงก็เจอ ครับผม แล้วก็นี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาไอ้เจ้า ผมคิดว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันต้องเอาอีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งรางรถไฟนี่ครับผม ต้องนี้นะครับ ไป ไปเลย ไป ผมไม่รู้จะเอา ผักมันไปไงดี <laughs> อันหนึ่งนะทุกคน ผมลืมนึกไป เดี๋ยวเราจะวาง ว่าได้แล้วนะครับ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว อ้าว มันหายไปไหนอะ มันค้างอยู่ตรงนู้น <laughs> ทุกคน ช่างมันแล้วกันอะแล้วแต่นะ จะทำยังไงก็ได้ แต่ไม่ต้องทำวิธีผมนะ ทุกคน <laughs> มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องทำตามวิธีผมก็ได้ แต่ก็อ่ะ เราลองมาดูผลผลิตที่เราได้ โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะคิดได้เยอะขนาดนี้เลยนะ เยอะมากๆเลยนะครับผม ฟาร์มอ้อยอันนี้มีประสิทธิภาพมากๆเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำเหมือนผมก็สามารถทำได้นะครับผม ทำแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องทำไอ้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไร้ค่ามากเลย มันเก็บของยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะทุกคน โอเคนะครับ เท่านี้แล้วนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ